ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่น
สวัสดีครับ อยู่กับคุ้ยตลาดนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดปากกรานอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เอ่อเขาเล่าว่าตลาดเนี้ยมีอะไรน่าสนใจเยอะเลย โดยเฉพาะอาหารของพี่น้องมุสลิม น่าสนใจขนาดไหนนั้นไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่น
ตลาดปากกรานนี้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด ห้า แถวนะฮะแต่ละแถวมีอะไรน่าสนใจเยอะเลยนะฮะเราไปเริ่มที่แถวแรกกันเลยดีกว่า แล้วก็สลับไปที่ สอง สาม สี่ ห้า กันไปตามลำดับ วันนี้ต้องได้อะไรกินไปเยอะแน่เลยครับ ก็แต่ละร้านก็มีการ ป้องกันนะครับ มีระบบป้องกันที่ดีมากๆถูกสุขอนามัยแล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า ดีมากๆเลยนะครับ ก็เริ่มมีตั้งแต่พวกผักผลไม้อาหารการกินนะครับ น้ำส้มคั้น อของชำต่างๆ แล้วก็มีร้านไข่ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละร้านก็จะมีเหมือนแบบมีหน้าต่างสำหรับการซื้อขายอย่างเงี้ยครับว่า ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่เข้ามาซื้อของนะก็จะยืนยันนะฮะว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ ที่สามารถที่จะมาซื้อของที่นี่ได้ อันนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จนะครับ น่ากิน นี่ก็เป็นผลไม้มีแตงโมนะครับ มีลองกอง ตัวละสามสิบ นี่ก็โซนปลานะฮะปลาเผาปลาซาบะปลานิลแล้วก็ปลาทับทิมนะครับแล้วก็มีปลาหมึกย่างด้วยโอ้โหน่ากินมากนะครับปลาหมึกย่าง อันนี้ก็จะเป็นพวกข้าวนะครับข้าวสวยข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวดำนะครับ นับว่ามาที่นี่แล้วคืออาหารการกินนี่คืออุดมสมบูรณ์มากเลยฮะอันนี้แกงเห็ด ร้านแกงเห็ด แล้วก็พวกอาหารสดนะฮะก็สามารถที่จะซื้อไปประกอบได้ที่บ้าน นี่ต้องถ่ายเวลาถ่ายต้องถ่ายเดินต่อครับ คนมุงร้านอะไรกันเนี่ย อ๋อร้านของหวานมีขนมเปียกปูน <laughs> นี่ต้องต้องแวะมาซื้อซะละมีมีห่อหมกด้วยนะครับ เนี่ยซอยนี้คือซอยพี่น้องมุสลิมล้วนๆเลยนะฮะ น่ากินมากนะครับ วาฟเฟิลไส้ต่างๆสั่งได้สั่งได้ น่าสนใจตรงที่ว่า สองแถวแรกก็จะเป็นสินค้าโดยรวมทั่วไปที่ซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธหรือว่าพี่น้องชาวมุสลิมนะครับแต่ว่าซอยที่สาม สี่ ห้าเป็นต้นมาเนี่ยคือเป็นอาหารสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมโดยเฉพาะซึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีพี่น้องมุสลิมอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากสังเกตได้ว่าจะมีมัสยิดนะครับมัสยิดจำนวน หลายหลายที่พอสมควรซึ่งก็เคยไปเยี่ยมเยียนอยู่หลายที่นะแล้วก็เป็นมัสยิดที่สวยน่าไปเยือนด้วยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นซุปหางซุปหางวัวแล้วก็มีซุปเนื้อด้วยฮะมีเนื้อแดดเดียวนะครับ มีเนื้อชิ้นขายด้วยนะครับ ร้านสลัดนะฮะร้านสลัด เริ่มต้นที่สามสิบบาท หลายหลายอย่างนะฮะสลัดหลายอย่าง สุดท้ายละอ่าก็จะเป็น ผลไม้นะครับร้านผลไม้ ในส่วนนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับตลาดที่นี่ดีที่ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะฮะมีให้บริการสำหรับทั้งคนที่มาซื้อของแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะครับ เราก็มาถึงซอยสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งซอยนี้จะต้องมีร้านที่น่าแวะน่าซื้อหลายร้านเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะซื้ออะไรบ้างนะครับ มีไก่อบ หอมฉุยออกมาข้างนอกเลยครับ นี่เล็งอันนี้ไว้ เล็งอันนี้ไว้ เอาอันนี้ไม้นึงอะครับ เอาไม้นี้ก็ได้ครับอ่าโอเคไม้เสียบอยู่เออปีก น่ากินนะครับ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่คือร้าน
ไก่อบจิรพันธ์
ไก่อบจิรพันธ์นะครับซึ่งอยู่ที่ซอยที่ห้านะครับ มีหม้ออบตั้งสี่หม้อนะครับ นี่ ขายทุกวันไหนครับ
ทุกวันเลย
ขายทุกวันเลยน่ากินมากมีไก่อะไรบ้างครับ
อ่ามีไก่ตัวแล้วก็โครงค่ะแล้วก็ปีกแล้วก็ตูดโครงท้ายค่ะ
อืม อ๋อเหมือนอย่างที่ผมซื้อนี่ใช่ไหมฮะอันนี้คือปีกเนาะโอเค
ใช่ใช่
แต่ละแต่ละชิ้นนี้ใช้เวลาในการอบนานไหมครับ
อ่าพักประมาณชั่วโมงได้ครับ
แล้วแต่ไก่ตัวใหญ่ตัวเล็ก
อืม อ๋อครับผมโอเค
แต่ว่าโครงก็ไม่นานมากเท่าไหร่ค่ะ
ครับเอ๊ะอย่างนี้เข้าไปทำอะไรครับ
ให้ลูกน้องค่ะหมาแมว
อ๋อฮะเออเออก็แสดงว่าขายได้ทุกส่วนจริงๆนะ
ใช่ใช่แต่โครงจะขายดีกว่า
นี่อันนี้นะครับก็ส่วนประกอบไก่ทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่มาตลาดปากกรานนี้ก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อไก่อบได้นะครับ นี่นะครับ นี่พี่เขาเปิดให้ดูแล้วนะครับโอ้โห นี่คือการพลิก อ๋อครับ แต่ละวันนี้ใช้ประมาณกี่ตัวครับพี่
วัน วันหนึ่งประมาณ ร้อยร้อยกว่าโลครับ
ร้อยเจ็ดสิบโล โอ้โห ขายดีอย่างนี้ทุกวันไหมครับ
ก็พอได้นะคะ
อ๋อโอเค โอเค ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แนะนำนะครับ ร้านไก่อบจิรพันธ์ สำหรับตลาดปากกรานนะครับ ตลาดที่มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็ใครที่มาที่นี่เนี่ย เชื่อแน่ว่าจะต้องได้อาหารกลับไปทำไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปหรือว่าอาหารสดนะครับ ก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งที่นี่ได้ที่แยกปากกรานอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา นอกจากนั้นแล้วในตลาดนี้ยังมีพื้นที่ที่เขาเอาไว้ขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ เราไปสำรวจกันว่าเสื้อผ้าน่าสนใจแค่ไหนครับ นี่ก็มีขายของทั่วไปครับ ขายของชำนะฮะ แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าต่างๆ ยังไงถ้าใครที่มาที่แถวๆที่ แยกปากกรานแล้วก็มาชมตลาดปากกรานก็แวะซื้อได้นะครับสำหรับคุ้ยตลาดในวันนี้ต้องจบลงแค่นี้ ใครที่ติดตามอยู่ อยากจะรู้ว่าเราไปที่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ